บ่ไปดอกพุ่นละห้อยอั่น ผู้ใดวุขึ้นบ่ได้ไปเอาหยังบุญ นั่น ห้อยผู้ใดลงไปขึ้นบ่ได้ห้อยควายอ้วน ควายอ้วนขึ้นไปวุ้งบ่ได้อุ้ยปลาเฮาลงบ่ไปดอกพุ่นละห้อยอั่น ผู้ใดวุขึ้นบ่ได้ไปเอาหยังบุญ นั่น ห้อยผู้ใดลงไปขึ้นบ่ได้ห้อยควายอ้วน ควายอ้วนขึ้นไปวุ้งบ่ได้อุ้ยปลาเฮาลงเว้นบ่มีที่ค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า พามาเดินชมทุ่งนานะครับ สวัสดีครับก่อน พระเอกน้อยค่อยน้ำหนองออกน้ำหนองใหญ่ออก โอ้กำลังสัตว์ถ่วมหญ้าแล้วกัน แต่ว่าข้างล่างมีแต่หญ้า แต่เกี่ยวหญ้าเถอะเนาะเขาดำพุ่นละเขาดำออกกัน โอ้ย มันเป็นแต่เอาหญ้ายากเถอะเนาะน้ำหนองออกน้ำหนองใหญ่ออก โอ้กำลังสัตว์ถ่วมหญ้าแล้วกัน แต่ว่าข้างล่างมีแต่หญ้า แต่เกี่ยวหญ้าเถอะเนาะเขาดำพุ่นละเขาดำออกกันเอกฟาดเขา มีแต่หญ้า เอามาสิเฮามาเล่นสนามหญ้าเฮาอั่นน้องกัด พุ่นล่ะ มีแต่น้ำตัวนี้สนามโอ้ย มันเป็นแต่เอาหญ้ายากเถอะเนาะ มองข้างล่างบ่เติดเกิดดีพี่น้องผู้นั้นผู้งามอยู่ กำลังเกิดดีโอ้ยเกิดดีเพราะว่าฝนหน้าฝน หน้าฝน มองข้างล่างบ่เติดเกิดดีพี่น้องผู้นั้นผู้งามอยู่ กำลังเกิดดีโอ้ยเกิดดีเพราะว่าฝนหน้าฝน หน้าฝน
ดำ
เขากำเขากรำเขากรำ
ไป
ไป เบิ่งมันบัดนี้มันเป็นแต่เอาหญ้ายากเถอะบัดนี้มันข่อย มองข้างล่างบ่เติดเกิดดีพี่น้องผู้นั้นผู้งามอยู่ กำลังเกิดดีโอ้ยเกิดดีเพราะว่าฝนหน้าฝน หน้าฝนเป็นแรงไป ย่างพาเล็กน้อยมาเล่นน้ำ หัวก็ฮ้อนๆแน่จักหน่อยมื้อนี้ หัวเริ่มสิฮ้อนๆแน่จักหน่อยเล็กน้อยพาเล่นน้ำพี่น้องข่อยเวียงพี่น้อง มันไปได้ใหม่มาละใส่บุ อย่าลงไปเด้อขี้ตม ตมพุ่นน่ะ เฮ้ยฟาดเขา มีแต่หญ้า เอามาสิเฮามาเล่นสนามหญ้าเฮาอั่นน้องกัด พุ่นล่ะ มีแต่น้ำตัวนี้สนามโอ้ย มันเป็นแต่เอาหญ้ายากเถอะเนาะ ยองหาหยังแล้วนี่ ฮะ
สวย
คือยองยองอยู่ ยองหาหยัง
ควาย
ควายไปจังไหนเวียงพี่น้อง มันไปได้ใหม่มาละใส่บุ อย่าลงไปเด้อขี้ตม ตมพุ่นน่ะ เฮ้ยเว้นบ่มีที่ค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า พามาเดินชมทุ่งนานะครับ สวัสดีครับก่อน พระเอกน้อยค่อยพอตาลบ่คัดน้ำออก มาคัดน้ำออกพาเด็กน้อยมาเล่นทงพี่น้อง เล่นทง พายางเบิ้งปลามันโอ้ตาบาดเลย เร็วน้ำสะอาดสะอาดด้วยพุ่นพุ่นพุ่น เออสะอาดสะอาดด้วยพุ่น เสียงเครื่องบิน มันฟังย้ำน้ำหนองออกน้ำหนองใหญ่ออก โอ้กำลังสัตว์ถ่วมหญ้าแล้วกัน แต่ว่าข้างล่างมีแต่หญ้า แต่เกี่ยวหญ้าแค่น้อเขาดำพุ่นละเขาดำออกกันไปพุ่นไปพุ่นขึ้นไปทั้งพุ่นอย่าเล่นเอานี้แม่นี่ไปกันเด้อควายสิมาต่ำนี่ดอก ย่าน อย่าลงไปเด้อนั่นย่าน ยองหาหยังเลยนี่ ฮะ คือยองยองอยู่ ยองหาหยัง
ควาย
ควายไปจังไหนเวียงพี่น้อง มันไปได้ใหม่มาละใส่บุ อย่าลงไปเด้อขี้ตม ตมพุ่นน่ะ เฮ้ย โอ้น้ำดีดดัก ดีดก้น แล้วไก่ห้อยไก่มาผีมาผีอย่าไปบวกควายพี่พี่พี่น้ำสะอาดไปมองน้ำสะอาดสะอาดว่ามือคือผู้น้องเขาเชิญเขาเจ้าฉีดยาเนาะเขาเจ้ามีทำโอ้ยเก็บมันหูว่าไปดอกผู้หลอกห้อยเห็น ผู้ใดวุขึ้นบ่ได้ไปเอาหยังบุญ นั่น ห้อยผู้ใดลงไปขึ้นบ่ได้ห้อยควายอ้วน ควายอ้วนขึ้นไปวุ้งบ่ได้อุ้ยปลาเฮาลงไปพุ่นไปพุ่นขึ้นไปทั้งพุ่นอย่าเล่นเอานี้แม่นี่ไปกันเด้อควายสิมาต่ำนี่ดอก ย่าน อย่าลงไปเด้อนั่นย่าน มองข้างล่างบ่เติดเกิดดีพี่น้องผู้นั้นผู้งามอยู่ ผู้นั้นเกิดดีโอ้ยเกิดดีเพราะว่าฝนหน้าฝน หน้าฝนไปเลิกมันสิเปียก เอ๊ะกัดเหยียบถือขี่ควาย โอ้น้ำไหลตัวนี้แม่ น้ำออกตัวนี้แม่ ไปเบิ่ง เขาข้างล่างปะ บ่บางอย่างออกให้แม่นั่น อ้าวแต่เวียงพี่น้อง มันไปได้ใหม่มาละใส่บุ อย่าลงไปเด้อขี้ตม ตมพุ่นน่ะ เฮ้ยคัดน้ำออก เป๊ะเป็ดเลย แต่ว่าจังน้อยกะสิ เบิ้หน้าฝนดอก เบิ้หน้าฝนดอกจังน้อยกะ โอ้น้ำดีดดัก ดีดก้น แล้วไก่ห้อยไก่มาผีมาผีอย่าไปบวกควายพี่พี่พี่น้ำสะอาดไปมองน้ำสะอาดสะอาด ทั้งถ่วมหญ้าแล้ว มันเปียกตัวลูก เด้หญ้าเปียก ฝนดีเอาน้ำหญ้านอกกันไม่แต่น้ำแต่น้ำผุนนกบรรยากาศยามแรง ก็เวียงพี่น้อง มันไปได้ใหม่มาละใส่บุ อย่าลงไปเด้อขี้ตม ตมพุ่นน่ะ เฮ้ย เร็วน้ำสะอาดสะอาดด้วยพุ่นพุ่นพุ่น เออสะอาดสะอาดด้วยพุ่น เสียงเครื่องบิน นอนฟังย้ำเว้นบ่มีที่ค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า พามาเดินชมทุ่งนานะครับสวัสดีครับก่อน พระเอกน้อยค่อยพามาส้มเขา เทิงนูนโอ้มันถ่วมหญ้าแล้วน้องกัดมันถ่วมหญ้าแล้ว กำลังถ่วมหญ้าแล้วพี่น้อง กำลังซัดถ่วมหญ้าแล้วพอตาลบ่คัดน้ำออก บ่คัดน้ำออกพาเด็กน้อยมาเด่นทงพี่น้อง เด่นทง พาดยางเบิ้งปลามันโอ้ตาบัญญานออกกันมิแต่น้ำแต่น้ำผุดนกบรรยากาศยามแรง กัน
ดำ
ขอกำเขากรำเขากรำ
ไป
ไป เบิ่งมันบัดนี้มันเป็นแต่เอาหญ้ายากเสียบัดนี้มันข่อย สะอาดเลย เร็วน้ำสะอาดสะอาดด้วยพุ่นพุ่นพุ่น
อาด
เออสะอาดสะอาดด้วยพุ่น เสียงเครื่องบิน นอนฟังย้ำ บ่บอกจังสันบ่มาพี่น้อง จะลงไปเด้อน่ะญาติอุ้ยลึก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  พุ่นน่ะลึกลึกลึก มื้อนี้บ่มีเมฆ บ่มีเมฆ บ่บอกจังสันบ่มาพี่น้อง จะลงไปเด้อน่ะญาติอุ้ยลึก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  พุ่นน่ะลึกลึกลึก มื้อนี้บ่มีเมฆ บ่มีเมฆพามาส้มเขาเทิงนูนโอ้มันถ่วมหญ้าแล้วน้องกัดมันถ่วมหญ้าแล้ว กำลังถ่วมหญ้าแล้วพี่น้อง กำลังซัดถ่วมหญ้าแล้วพุ่นน่ะ บ่บอกจังสันบ่มาพี่น้อง จะลงไปเด้อน่ะญาติอุ้ยลึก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  พุ่นน่ะลึกลึกลึก มื้อนี้บ่มีเมฆ บ่มีเมฆพามาส้มเขาเทิงนูนโอ้มันถ่วมหญ้าแล้วน้องกัดมันถ่วมหญ้าแล้ว กำลังถ่วมหญ้าแล้วพี่น้อง กำลังซัดถ่วมหญ้าแล้วพุ่นน่ะยองหาหยังแล้วนี่ ฮะ
สวย
คือยองยองอยู่ ยองหาหยัง
ควาย
ไว้ไปจังไหนบ่ตาลบ่คัดน้ำออก บ่คัดน้ำออกพาเด็กน้อยมาเด่นทงพี่น้อง เด่นทง พาดยางเบิ้งปลามันโอ้ตา ยองหาหยังแล้วนี่ ฮะ
สวย
คือยองยองอยู่ ยองหาหยัง
ควาย
ไว้ไปจังไหนเว้นบ่มีที่ค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า พามาเดินชมทุ่งนานะครับสวัสดีครับก่อน พระเอกน้อยค่อยว่ามือคือผู้น้องเขาเชิญเขาเจ้าฉีดยาเนาะเขาเจ้ามีทำอู้ยเก็บเป็นหูขาดเลย เร็วน้ำสะอาดสะอาดด้วยพุ่นพุ่นพุ่น
อาด
เออสะอาดสะอาดด้วยพุ่น เสียงเครื่องบิน นอนฟังย้ำไปพุ่นไปพุ่นขึ้นไปทั้งพุ่นอย่าเล่นเอานี้แม่นี่ไปกันเด้อควายสิมาต่ำนี่ดอก ย่าน อย่าลงไปเด้อนั่นย่าน น้ำหนองออกน้ำหนองใหญ่ออก โอ้กำลังสัตว์ถ่วมหญ้าแล้วกัน แต่ว่าข้างล่างมีแต่หญ้า แต่เกี่ยวหญ้าแค่น้อเขาดำพุ่นละเขาดำออกกัน บ่บอกจังสั่นบ่มาพี่น้อง จะลงไปเด้อน่ะญาติอุ้ยลึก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  พุ่นละลึกลึกลึก มื้อนี้บ่มีเมฆ บ่มีเมฆ มันหน่อยพัดเล่นน้ำโอ้ยมันสิลงเลิกละ จะลงไหนบ่หญ้าพุ่นละ สิบ่ มืดอึคือบ่เนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องดู บรรยากาศป่ามัน บ่บอกจังสั่นบ่มาพี่น้อง จะลงไปเด้อน่ะญาติอุ้ยลึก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  พุ่นละลึกลึกลึก มื้อนี้บ่มีเมฆ บ่มีน้ำหนองออกน้ำหนองใหญ่ออก โอ้กำลังสัตว์ถ่วมหญ้าแล้วกัน แต่ว่าข้างล่างมีแต่หญ้า แต่เกี่ยวหญ้าแค่น้อเขาดำพุ่นละเขาดำออกกันว่ามือคือพุ่นของเขาเชิญเขาเจ้าฉีดยาเนาะเขาเจ้ามีแต่โอ้ยเก็บเป็นหู
ดำ
เขากำเขากรำเขากรำ ไป เบิ่งมันบัดนี้มันเป็นแต่เอาหญ้ายากใช่บัดนี้มันข่อย ยองหาหยังแล้วนี่ ฮะ คือยองยองอยู่ ยองหาหยัง
ควาย
ควายไปจังไหนพาดเขา มีแต่หญ้า เอามาสิเฮามาเล่นสนามหญ้าเฮาอั่นน้องกัด พุ่นล่ะ